รัฐมนตรีเฮ้งเปต่อเนื่องมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลดดอกเบี้ยกู้ยืมเงินกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อธิบดีกรมการจัดหางานแจ้งรายละเอียดของขวัญชิ้นที่หนึ่งโดยกรมการจัดหางาน คุณสมบัติผู้มีสิทธิกู้ยืมเงินกองทุนรับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงานมีความห่วงใยพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกกลุ่มและได้สั่งการให้แต่ละหน่วยงานมอบของขวัญปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจแก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่และแบ่งเบาภาระในช่วงที่ยังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งกระทรวงแรงงานจะมอบของขวัญปีใหม่จำนวน เก้า ชิ้นภายใต้แคมเปญแรงงานอุ่นใจของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงแรงงานประกอบด้วยชิ้นที่หนึ่งลดดอกเบี้ยกู้ยืมเงินกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนชิ้นที่สอง ฟรี ดี เอส ดี Service บริการตรวจเช็ครถก่อนเดินทางบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงชิ้นที่สาม ฟรี ดี เอส ดี Online Training อบรมฟรีทุกที่ทุกเวลาชิ้นที่สี่ เพิ่มอัตราเงินสงเคราะห์ลูกจ้างกรณีโควิด สิบเก้า ชิ้นที่ห้า ฟรีตรวจวัดระดับแสงเสียงและความร้อนที่เป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานเสริมศักยภาพสุขศาสตร์อุตสาหกรรมในสถานประกอบกิจการชิ้นที่หก สิทธิพิเศษสนับสนุนเงินทุนประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ชิ้นที่เจ็ด ลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ร้อยละหกสิบ นาน หก เดือนชิ้นที่แปด ลดขั้นตอนอนุมัติสิทธิ์ฟอกเลือดโดยผู้ประกันตนไตวายเรื้อรังรายใหม่ไม่ต้องสำรองจ่ายชิ้นที่เก้า สิทธิพิเศษมอบของขวัญปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ประกันตนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงทุพพลภาพทุกมาตรา มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ เพื่อมอบความสุขแก่พี่น้องผู้ใช้แรงงานด้านนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่าในส่วนของกรมการจัดหางานของขวัญปีใหม่มีหนึ่งชิ้นเป็นการลดดอกเบี้ยกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านจากเดิมที่มีอัตราดอกเบี้ยกู้ยืมร้อยละสามต่อปีเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง งวดโดยเตรียมวงเงินกู้ยืมไว้จำนวน ห้า ล้านบาทเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับแรงงานนอกระบบที่เป็นผู้รับงานกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนถูกกฎหมายไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบซ้ำเติมในสถานการณ์โควิด สิบเก้าซึ่งผู้ที่สนใจสามารถยื่นคำขอได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทำสัญญากู้ยืมเงินให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณสมบัติของผู้กู้จะต้องเป็นผู้รับงานไปทำที่บ้านที่จดทะเบียนไว้กับกรมการจัดหางานมีผลการดำเนินการและมีรายได้จากการรับงานไปทำที่บ้านหรือมีหลักฐานการรับงานไปทำที่บ้านจากผู้จ้างงานซึ่งมีทั้งประเภทบุคคลและกลุ่มบุคคลโดยประเภทบุคคลต้องมีทรัพย์สินหรือเงินทุนไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาทส่วนประเภทกลุ่มบุคคลจะต้องมีผู้นำกลุ่มและสมาชิกกลุ่มกู้รวมกันไม่น้อยกว่า ห้า คนมีทรัพย์สินหรือเงินทุนในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มรวมกันไม่น้อยกว่า ห หนึ่งหมื่น บาท วงเงินกู้สำหรับบุคคลไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ระยะเวลาชำระคืนภายใน สอง ปี ขณะที่กลุ่มบุคคลมีวงเงินกู้ไม่เกิน สามแสน บาท ระยะเวลาชำระคืนภายใน ห้า ปีทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดในท้องที่ที่ผู้รับงานไปทำที่บ้านได้จดทะเบียนไว้กับกรมการจัดหางาน หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร หนึ่งหกเก้าสี่ อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าว